สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับอุ้มอีกครั้งนะคะ โอเคค่ะ หัวข้อในวันนี้นะคะ อุ้มจะพาเพื่อนๆ ไปปั๊มวิวใน YouTube ค่ะ ด้วยวิธีใหม่เรียกว่าวิธีทำผ่านระบบอัตโนมัตินั่นเอง หากใครรู้แล้วนะคะ อย่ารอช้าตามไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
เริ่มจากเข้าเว็บไซต์ ปั๊มฟอล ดอท คอม นะคะ ตรงหน้าคำสั่งซื้อการบริการให้เลือกคำว่า YouTube ค่ะ ตรงแพ็กเกจนะคะ ก็เลือกปั๊มวิว YouTube ค่ะ ตรงลิงก์นะคะ ให้นำลิงก์วิดีโอ YouTube มาใส่ เดี๋ยวอุ้มจะไปสอนวิธีการนำลิงก์มาใส่นะคะ เริ่มแรกเลยก็ไปที่ YouTube ก่อน จากนั้นนะคะ ก็ไปที่หน้าโปรไฟล์ของเราค่ะ กดคำว่า Your Channel ค่ะ
เลือกคลิปมาหนึ่งคลิปนะคะ วันนี้อุ้มจะปั๊มคลิป Shorts นะคะ
คลิกเข้าไปแล้วก็กดแชร์ค่ะ จากนั้นนะคะก็เลือกคำว่า Copy Link ค่ะ นำลิงก์ไปวางได้เลยนะคะ จากนั้นคำว่าจำนวนก็ให้เพื่อนๆใส่จำนวนที่ต้องการจะทำปั๊มวิวได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็กดสั่งงานเท่านี้ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วค่ะ ยอดเริ่มนะคะคือ ยี่สิบเอ็ด วิวค่ะ อุ้มวงลูกศรให้ดูเนาะ เดี๋ยวเราก็จะรีเฟรชหน้าจอแบบเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้นะคะยอดวิวก็ขึ้นไปที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า วิวแล้วค่ะ สรุปแล้วนะคะได้ยอดจริงแบบไม่จกตาเลยค่ะเพื่อนๆ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปการสอนเพิ่มวิว YouTube ด้วยระบบอัตโนมัติค่ะ เป็นไงบ้างคะเจ้าโปรแกรมตัวนี้คือน่ามหัศจรรย์เลยเนาะ ยอดขึ้นจริงแบบไม่จกตานะคะ ที่สำคัญขึ้นภายในหนึ่งนาทีขึ้นทันทีด้วย อันนี้คือไม่ได้โฆษณาเกินจริงนะคะ หากใครอยากลองนะคะ นี่เลยค่ะ แอดไปที่ ไลน์ แอดไซน์ปั๊ม follow นะคะ เป็นบริการของทางร้าน Follow ไทยค่ะเพื่อนๆ ที่สำคัญนะคะ วิธีนี้ปลอดภัยค่ะ เพราะว่าไม่ใช้รหัสนะคะเพื่อนๆ ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ เรื่องการ Account จะปลิว หรือว่า Account Account ถูกปิดนะคะ ยังไงอุ้มก็ขอฝากร้านนี้ไว้ด้วยนะคะ วันนี้อุ้มต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เพื่อนๆ พบกันใหม่คลิปหน้าแล้วนะคะ บ๊ายบาย